สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาแนวทางรัฐบาลของมิสเตอร์บอลมาฝากเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดมิสเตอร์บอลนะคะพี่น้องค่ะ มิสเตอร์บอลเพิ่นฝากมาว่า ถ้าไผเอามาลง YouTube ก็โปรดแจ้งด้วยว่าแนวทางของมิสเตอร์บอลนี่เพิ่นแจกฟรี ให้ฟรี เพิ่นลงในกลุ่มแอดดุยพลันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดเอามาลงก็โปรดแจ้งว่าถ้ามีกลุ่มลับกลุ่มไลน์กลุ่มหยังเพื่อเรียกเก็บเงิน อันนั้นคือบ่แม่นของเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ของเพิ่นนี่วางแนวทางให้ฟรีค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับใบนี้เป็นงวดประจำวันที่ 16 เดือนธันวาคม พ.ศ. 2565 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เบิ่งเอาค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วก็เข้า 05 ตรงๆ เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ งวดนี้เพิ่นขีดเส้นใต้ให้ 17 กับ 73 โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ 418 นี่ก็รู้สึกว่าชนหลายสำนักซะเหลือเกินค่ะพี่น้องค่ะ จับตาดูให้ดีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดมิสเตอร์บอลอีกเทื่อหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเป็นของแมงปอปีกบาง แมงปอปีกบางอันนี้เป็นของงวดประจำวันที่ 16 เดือนธันวาคม เคยลงไปให้แล้วค่ะพี่น้องค่ะ ใบหนึ่งอาจสิเป็นของปลอมนะคะพี่น้องค่ะ ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆ FC ณ ที่นี้ด้วยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันนี้คือของแท้แน่นอนค่ะ เป็นหยังคือเอาของปลอมมาลงให้ ภาษีวาเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ ก็ขอโทษขออภัยค่ะพี่น้องค่ะ นี่มันก็ลืมเบิ่งว่าเขาแก้ตัวเลขเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นของแท้ของจริงค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดแมงปอปีกบางอีกท่านหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หลังจากที่ยายวันบ่ได้ลงคลิปมาประมาณ 3 มื้อค่ะพี่น้องค่ะ ต้องขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวก็สิลงให้เรื่อยๆจ้ะพี่น้องจ้า ต่อไปเป็นเลขปฏิทินค่ะพี่น้องค่ะ เลขปฏิทินงวดที่แล้วนี่ก็เข้าเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ งวดนี้ก็เอามาให้เบิ่งให้ชม ไผสิตีเป็นตัวเลขอันตัวดำๆข้างบนนี่ก็ตีเอาได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ หรือไผสิเอาตัวที่จับให้และเพิ่นจับให้แล้วข้างล่างนี่ก็ได้เด้อจ้ะพี่น้องจ้า เลขสามตัว งวดที่แล้วก็เข้าสามตัวโต๊ด แล้วก็สองตัวบนล่าง งวดนี้ก็ เบิ่ง เป็นวิจารณญาณเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <coughs> เสียงอาจสิแบ่งๆในจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อจ้าเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ โชคดีร่ำรวยร่ำรวยจ้า ก็ให้โชคดีต้อนรับปีใหม่เด้อจ้าพี่น้องเด้อ